เพื่อนเราเป็นยังไง
กับสบายดีเด้อสบายดีทุกคนสบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกคนนะคะบ่ว่าจะอยู่ลาวไทยอยู่ต่างประเทศเด้
จำบ้าน
อ นอนใหม่ก็ยังบ่นอนนะสบายดีปะลุงนะลูก
สบายดีป่ะลุง
ยังบ่นอนนอนใหม่ค่ะกินข้าวประดับดิน <laughs> อันตอนนี้สบีกำลังเตรียมของอยู่พี่น้องนี่หมากไหม้หลายอย่างเลย อย่างละเก้าพิงอันนี้หมากยังลูก
ว่ายังบู
หมากเชอรี่ อันนั้นหมากซีดาใหญ่หมากฝรั่งป้าสิ หมากซีดาน้อยก็มีอันที่จริงหมากซีดาใหญ่ไม่ต้องเอาผูกหมากฟิลาก็เออ
นี่ มักกีฬา
หมากฟิลากับหมากซีดาซองหมากับปลาไปโลปลายแล้วบิ
อืม
นี่
<laughs> ไปจิว
เออ
หมากยังนี่นะ
เกิดว่าเอาเอา
แม่มาหมากยัง
แก้วมังกรซองหมาหมากกระทันลูกกินได้ไหม กินแล้วแหละ
อันนี้ดิ
มาอินทผลัมเลยเบิ่งแม่จะกินให้เบิ่ง
มักกิทพลามหวานนะ
เจ้าจิวบ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องหมากอินทหมากอินทผลัมนะเจ้าจิวซื้อมันมีคนอินทผลัมบัดนี้อืม
หวานเนี่ยมันหวาน หวานแห้งนะ
พี่หัวดำกินก่อนมัน กรอบ
หวานแต่เขาเขากินตอนนั้นมัน
หวาน
ๆอ๋อมันคือแซ่บพอกินนะ
อบแห้ง
อืม
ก็แซ่บ
มันหวานสาดแหละ
อืม มันดิบโล
จริงๆก็ต้องเห็นได้กิน
แม่ก็บ่ฮู้
ผมอ่ะ
อืม
แม่อยากกินเด้ แม่
เออเออจะได้แม่ปาดให้ สองสี่ห้า หก เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
สองสี่ น้องนาเบียยังบ่นอนพี่น้องเอ้ย
มาเบียร์มาสบายดีป่ะลุงเร็ว
มันคืออึดคือทนแท้
<laughs>
หก เจ็ด สองสี่หก
ป้ากล้องโคตรชัดเลยว่ะ
อือหือสุดยอดเลยของชัด
โคตรแจ้งแม่
เฮ้ยอย่าปากถ่ายคลิปอยู่ปากลูก สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อย่างละเก้ามาอักพี่น้องฟองไป อย่างละเก้าหมา
บ่ได้
อย่างละเก้า เพราะว่าเดือน ห่อข้าวประดับดินถ้าเป็นห่อข้าวสากมันจะสิบ
หวานอ่ะ
อย่างละสิบ
บ่มัก
สิบอย่างสิบชิ้น
หวานแห้ง มีประโยชน์อยู่
กินแล้วมีประโยชน์อีกอย่าง
มันแก่ยังไงแน่
อืมมันยอมรับยอมนอน มันก็ดอกกระเดี่ยแท้นี่นะ พี่บริษัทบ่ถามมากินข้าวประดับดิน
ไปแขกไปเลย
<laughs> มึงแน่ป้าลุง น้องหน้าเบียร์
นอนเลยลูกไปนอน
ไปนอน bye bye good night
บ๊ายบายบ๊ายบายลูกพูดบ๊ายบายกล้อง
bye bye ก่อน bye bye พี่พี่พี่
บ๊ายบายพูดกล้องพูด
ไป
โอเคไปนอนได้แล้วไปไปไปนอนได้แล้ว
แนมๆตาน่ะแนมกับของกิน เอ้าเออคือบ่ใส่น้ำกัน
เด้ อืม
ถูกบ่ละบ่เกลือดิ
เออ เกลือขาวเออ
เกลือข้าวสาร
เกลือข้าวสารพี่น้องยัง
ตาล
แต่แต่
หลายอย่าง
น้อยในกระตาแหละ
แต่แต่
ยังหลายอย่างอยู่ได้พี่น้องป้าจะสิไหลเบิ่งเด้อ
นอนก็เด้อมาเอ้ย มาเอ้ยมานอนเด้อ
หมากทับทิม แก้วมังกร มีหน่อไม้ มีฝรั่ง มีสาลี่ มีกัวจิรอ มีอันหมักเงาะ อันนี้กล้วยตานี มะเขือเปราะปะละปะแปะพี่น้อง หัวสิงไคมะขาม อ้อย มะส้ม ข้าวโพด อันนี้ขนมที่เราห่อนะก็ใส่พี่น้อง มีมัน มีหมักแตง หมักพริกพี่น้อง มีปลาแห้ง มีซีน ปิ้งซีน อินทผลัมนี่ทับอยู่ในอินทผลัมนี่
อืม
นี่มีหมักเออโอ้ เต็มเลยพี่น้องเอ้ยเครื่องนะครบ
หากออกแล้วยังจะกินอีกอยู่แต่บ่ให้กิน
อย่างทุกคน เราจะเห็ดเป็นพานแบบนี้เลยทุกคน นี่เราจะยิบใส่แบบนี้ ยิบใส่ บางเถื่อบางเถื่อก็ลืมกับบริใส่ <laughs> เจ้าว่าลืมตัวนี้ต้องใส่ลืมอยู่พี่น้องลืมเขารู้สึกว่าเขาลืมเขาก็จะกลับมาใส่คือเก่าเนาะ อันยันมันบุครบเลยสะทุกคน อันนี้จะเป็นมัน ขนม หมักส้ม ข้าวโพด อ้อย พี่น้องกล้วยอ้อยสอยปีนะ เครื่องเรามีหลายอย่างพี่น้องหัวสิงไข่ มะเขือก็มีหอมมะเขือเปราะ แล้วก็ก้มมะเข่งนี่นะใครเคยกินพี่น้องมะเข่งนี่ อยู่ไทยก็มีขายเนาะ
มีอยู่ไทย
นี่มะเข่งทุกคน จีหล่อก็ใส่เด้อทุกคน มักเงาะนี่ผลไม้ของเฮา
มันเงาะคือบ่ปาดเนาะ
เอามันครบเลยที่ปาดให้ยัง
ปาด บ่ปาดกาบมันเอาเครื่องหนึ่ง
ปาดบ่
อือ
ยังเพิ่นบ่ได้กินบ่
อือ ปาดครึ่งอะเด
เพิ่น้กินทิพย์บี้เพิ่นบ่ได้มาแกะกินคือเฮาอืม
ห่วย
ได้กินเบิดแหละ
ปกติ แกแบออกบ่เห็นสะบ่ในเมืองนะเขาแบคักกะดะ
แบกับเฮาแบอันอันนี้เฮากับไปแบตอนเฮาฟังดินน่ะเด้ เฮาฟังดินเฮากับแบเพิ่น สามทุ่มแล้วเฮายังเฮ็ดบ่สำเร็จอยู่ <laughs> เพราะว่าเฮาเพื่อลูกเฮาสิรับเนาะ เพื่อลูกเพื่อหลานสิรับพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้เฮ็ดเนาะเฮาต้องรอถ่าเด็กๆรับซะก่อนทุกคนมันจังเฮ็ดง่ายเนาะ เพื่อนอื่นก็เจ้าน่าจะนอนแล้ว แม่นบ่พี่ เพื่อนอื่นเขาน่าจะนอนแล้วเนาะ
เห็นมาตุ้ยเงินทาง
ก็จะนอนบ่ฮู้ เพื่อนอื่นนะจะนอนแล้วทุกคน แต่ว่าบ้านเรายังไม่นอนนะ เพราะว่ายังบ่เสร็จเนาะทุกคนเนาะ นางพังคีนะบ่ อืม กำลังมาแรงนะ จะถงแหละทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกถุง นับไปนับมาลงได้นี่ อ่ะ จะเหี่ยกันเหี่ยไปเลย หน่อไม้ก็หลุดมือมีแต่แนวหลุดมือ มันก็มีตัวลืมใส่อยู่มันพอมันเหลือหลาย มะขามก็สิลืมอันนึงนี่เพราะว่าซะจิวเห็ดกบ เห็ดโขบพันเรือนะทุกคนแสดงว่าสจิวลืมใส่ หรือว่ามะเขือคือว่าสจิวปาดพอดี มันคือเหลือทุกคน ทำไมมันถึงเหลือ อืมเป็นใส่ กระบี่เพิ่นมาอินกับนางมัน
นางพังคี
พังคี
ตาย
มันกำลังสู้กัน
ใส่บุตร
หืม
ใส่บุตร
ใส่
เด้ เคียงกับคาง
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าถุง ครบ ครบเก้าพี่น้องมีแต่มื้ออื่นแล้วเอาเขาเอายังใส่แล้วก็จบ
เอาเข้าตู้เย็นไว้
อืมที่ได้เห็ดห่อเขาโดยที่บ่มีแม่ปกติแต่ละปีนะแม่เพิ่นสิพาเฮ็ดเนาะ แต่ว่าอันนี้แม่นสองปีแล้วพี่น้องที่เฮาบ่ได้มีแม่พาเฮ็ดห่อเขา นะคะ ทุกคนเฮาก็ต้องได้เฮ็ดเพราะว่า แม่เฮาพาเฮ็ดเนาะเฮาปลาเฮาถิ่มบ่ได้อันนี้ยังเป็นฮีตของประเพณีเนาะบรรพบุรุษเฮาพาเฮ็ดพาสร้างสืบทอดกันมาแต่ปู่แต่ย่า เฮาก็ต้องได้เฮ็ด โอเคแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวพบพ้อกันมื้ออื่นเช้าเด้อทุกคนจะจีสิถ่ายให้เบิ่งอีกตอนเฮาไปย้ายเขาประดับดินนะคะ พี่น้องคะตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบสามสี่ทุ่มสามทุ่มแล้วเนาะบีฮอนและสี่ทุ่มสี่สี่ทุ่มแล้วเนาะเลิกเติบแล้วแล้วก็ซาจิวกับกับซาบีกับซีเดคอโตซะก่อนเด้อทุกคนอันนี้ก็ แม่เฮาจะเอาเผาตู้เย็นไว้เนาะ มื้ออื่นเช้าเฮาจะได้ย้ายทุกคนเพราะว่ามันจะบูดนะคันเฮาสิเกียมมื้ออื่นเช้ามันบ่ทันได้พี่น้องเราต้องเกียมไว้แต่ยามมื้อแลงนะคะ พี่น้องคะโอเคล่ะพี่น้องสำหรับมาวันนี้จิว่าขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ โอเคครบแล้วบาดนี้มีแต่ถาเตรียมมื้ออื่นเช้า เรียบร้อย อันนี้ก็เอาเข้าตู้เย็นไว้พี่น้อง อืม มันยังบ่เป็นตากิน